โอ้ นี่นะคะ
เนี่ยเนาะ เนี่ยเนาะ
ใช่
อืม อืม อืม
โอ้อันตรายมากเลยนะน่ะ เอามาเอามา
เก็บเหรียญกันนะครับ
เนี่ยก็ได้น้อย
อืมอุ้ยรับได้พอดีเลย
ให้หนูให้หนู
ทานนะคะ ค่ะ
เอ้ยหนูได้ ขอพี่มั่ง นี่ขอสีทองอัน
ระวังรถนะครับระวังรถนะครับ โอเคครับ
ใช่
ใช่
ใช่ใช่เลย
ใช่ใช่อ้าว
อ๋อเขาเอาลอตเตอรี่นั่นมาห่อเหรอ ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่งวดใหม่หรือเปล่า
ไม่ใหม่แล้วค่ะ
เอาเลขในนั้นไปซื้อก็ได้
เยอะค่ะ ตอนนี้ก็แอนก็เสร็จ ก็เดี๋ยวจะ เดินทางไป
หนูพี่อยากได้ตรงนั้นน่ะเนี่ยเนี่ย <laughs> ตรงลูกล้ออะ
เดี๋ยวให้เขาออกไปก่อนนี่
<laughs>
ระวังรถ
อ๋อ
แบบมีแบบอันนั้นสว่างตรงนี้นะ มืดอุ้ย พอยกเสร็จเมฆนะคะทุกคน ตอนนี้ เมฆมาแล้วนะคะ แอนเชื่อว่าอีกสักพักฝนตกหนักแน่
ใช่ไหมพี่แอนเพราะว่าเมฆเริ่มคลุมมาแล้วเนาะพี่แอนเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
นู่นมาจากฝั่งฝั่งการท่าข้ามไปนั่นแล้ว
เมฆเริ่มเข้า ยืนอยู่ตั้งนาน
เอ๊เหมือนกัน
โดนฝนแน่
อันนี้อันนี้โดนงูเลยแบมือมาตัวนี้
เดี๋ยวแจกใครไม่ได้แจก <laughs> แจกคนละอันละอันเป็นขวัญถุง
นะคะ
<laughs>
หลังจาก
อ่านะครับตอนนี้นะเศียรของปู่ปาริจิตเนี่ยก็คืออยู่บนรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ดูท้องฟ้าก่อน อ่ะ นี่คือเมฆบนท้องฟ้านะฮะ ตอนนี้นะครับเครนก็โอเคแล้วนะครับยกองค์ปู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ขาลงนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่า กว่าจะไปถึงนะครับมืดหรือเปล่านะครับ อ่ามืดหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่ามืดเขาก็จะไม่เอาลงเพราะยังไม่มีไฟเนาะ ครับลงกลางวันดีกว่า
ไปเลยเหรอคะ
ไม่ไม่ก็ต้องไปเลยแหละครับแต่ว่าจะลงก็อีกอีกดูอีกทีนึงครับดูเขาอีกทีนึงว่ามันมันลงได้ไหม ถ้าไปถึงเย็นแล้วมืดมันไม่มีไฟนะ
อืม
เพราะว่าการลงเอ่อ ลงปู่เอาไว้เนี่ยถ้าไปลงช่วงกลางวันเนี่ยมันจะเห็นอย่างเงี้ยเรามองเห็นเนาะ ระดับสายตาเราสบายเลยกลางวัน
อืม ป้าได้เปล่าอ่ะแจก
นี่ครับก็
<laughs>
อยู่กันเยอะเลยนะครับ
ได้ไหมคะ ได้ไหม
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีกี่อันหนึ่งกันแน่เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
เยสู
มีเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอามีเยอะ
ไม่เอา
เดี๋ยวก็หวานอีก
เนาะ
ใช่มีเยอะเดี๋ยวก็หวาน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยอันนี้
ดูดูตัวเลขเลขอะไร
ดูตัวเลขเฉยๆเออ
โอ้เลขสวยนี่
เราดูตัวเลขเฉยๆได้หรือเปล่าคะอ่ะ
เลขสวยเลขสวย ไม่ได้
อ่ะเอาอ่ะอ่ะ
เลขขอบคุณ เออ
เขาเอามาดูตัวเลขกันเฉย
เออเบิ่ง
ๆไหนดิ
ตัวเลขกันเลย
เนี่ย
นี่บอก เออ โอ้
<laughs>
ก็เอาส่วนทางทางหน้าเนาะคว่ำลงกับพื้นนะครับ
กีดขวางนะครับชาวบ้าน
อ่ะ คุณก็อ่ะพี่ให้พี่ให้
เอ่อ
อ๋อ
ให้ให้ผมเหรอครับ
ใช่ก็เนี่ยแต่ไม่ใช่คืออันงวดเก่าแหละแต่มาดูเลขกัน
อืมครับผมครับ
อ๋อ
ขอบคุณพี่ติ๋วมากๆนะครับ
จะเอาไว้เป็นเอาไว้เป็น
ครับ
สิริมงคล
ครับ
อ๋อเป็นสิริมงคลเนาะ
นี่พี่มีนี่
ครับผม
เก็บมาเยอะเลยเนาะ
อ่ะพี่แดงเอาป่ะ
โอ้เก็บมาเยอะมากนะ
ไม่มีแค่นี้มีแค่นี้
อ๋อ โอ้ถึงว่าเด็กไม่ได้เลยเนี่ย
ครับที่เอา
เอามาอ่ะพี่แดงเอาไป
เนาะ อันเดียวพอแล้ว
ต้อง
พอแล้วอันเดียวอันนี้จะไปให้
อ๋อ
อันนี้ไปให้ต้นอ้อ
อ๋อ
นี่มีแค่นี้เองกับยาย
อ๋อ ไม่อยู่โน่นเป็นกล่องเลยนะ
ไม่มี
ไม่ที่เขาใส่เอาไปโน่นจะไปหวานที่โน่น
อ่ะเดี๋ยวเขาก็ไปไปหว่านที่นู่น
ทางทางต้องจอดนะ
อันนี้พี่จะไปให้น้องให้น้องต้นอ้ออันหนึ่ง
พอแล้วครับ
อ๋อให้อันหนึ่ง
แล้วก็พี่และยายอันหนึ่ง
แล้วคุยต่อ
หมดแล้วหมดแล้ว
ครับขอบคุณพี่ติ๋วมากนะครับ
จ้าจ้า
เป็นยังไงบ้างครับขึ้นรถ